สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ อี พี นี้นะครับก็มานำเสนอนะครับ รูปหล่อพระพุทธโลกวิทูนะครับผม นี่หลวงพ่อโปร่งวัดถ้ำพุตะเคียนนะครับเป็นผู้สร้างและก็ผู้ปลุกเสกนะครับผม องค์นี้ก็จะเป็น เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ นี่แต่องค์นี้ผ่านการใช้ก็จะมีรอยดำอยู่นิดหน่อยนะครับผ่านการสัมผัสนะครับ พระพุทธโลกวิทูนะครับก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ คู่บารมีของ หลวงพ่อโปร่งนะครับผม ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดถ้ำพุตะเคียนนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับใบหน้านะครับของพระพุทธโลกวิทูนะครับ นี่มีเม็ดตานูนเด่นนะครับจมูกปากนะครับ นี่ผิวพรรณเรียบตึงนะครับแต่เป็นพระหล่อนะครับก็ต้องเป็น ปรากฏเป็นพื้นผิวเม็ดทรายนะครับ นี่ดูผ้า จีวรนะครับร่องรอยผ้าจีวร นั่งสมาธินะครับ นี่ขานะครับค่อนข้างที่จะ มีความใหญ่แล้วก็มีความชัดเจนนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ ตกสอนนะครับเขียนว่าพระพุทธโลกวิทูนะครับผม นี่ ด้านหน้านะครับ พระพักตร์จะมีความงดงามมากนะครับ นี่ บนพักพกบน ศีรษะของหลวงพ่อนะครับแถวแรกนะครับจะเป็น ปรากฏคล้ายๆเม็ดพระศกนะครับนี่ ส่วนแถวๆต่อไปนี่ก็จะเป็นรอยเป็นร่องขีดนะครับ เรียบๆนะครับไม่ปรากฏเป็นเม็ดพระศกนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่บริเวณศีรษะของหลวงพ่อนะครับ บริเวณเส้นผมนี่ก็จะเป็นร่องม้วนกลมๆแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็มีมงกุฎแบบนี้นะครับ นี่ ดูนะครับมีเส้นผ้าสังกตินะครับ นี่ผิวพรรณมีความขรุขระนะครับนี่ตรงนี้เป็นหลุมอยู่นิดนึงนะครับ นี่ ผิวพรรณเรียบตึงนะครับ พื้นผิวก็ต้องเป็นร่องเม็ดทรายอยู่เห็นอยู่บ้างนะครับ นี่ อันนี้มาดูด้านข้างนะครับผม นี่ด้านข้างนะครับ เห็นร่องรอยการประกบอยู่ เลือนรางอยู่บ้างนะครับนี่ นี่วิ่งขึ้นไปถึงด้านบนนะครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ร่องรอยการประกบนะครับ นี่เห็นร่องรอยบางๆนะครับ ไหลนะครับจนถึงด้านบนเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ด้านล่างนะครับผม นี่ ด้านล่างก็เรียบนะครับแล้วก็มีร่องรอยการแต่งตะไบนะครับ อุดด้วยแผ่นโลหะนะครับเจาะรูนะครับ ถ้าที่ผมทราบประวัติมานะครับก็เจาะรูแล้วก็บรรจุเม็ดพระธาตุนะครับ บรรจุโดยหลวงพ่อโปร่งเองเลยนะครับบรรจุเม็ดพระธาตุอยู่ด้านในนะครับ เท่าที่ผมทราบมานะครับ นี่ นี่นะครับพระพุทธโลกวิทูนะครับ นี่ ก็ประดิษฐานอยู่ภายในเจดีย์นะครับ เจดีย์บนยอดเขาของวัดถ้ำพุตะเคียนนะครับ สามารถไป สักการะบูชาได้นะครับ นี่ออกแบบได้ค่อนข้างเสมือนพระพุทธรูปองค์ที่อยู่ใน ภายในเจดีย์นะครับบนยอดเขานะครับ เนื้อทองแดงนะครับเท่าที่ผมไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนนะครับแต่ว่า สร้างน้อยนะครับ แล้วก็จะมีอีกเนื้อหนึ่งถ้าเพื่อผมพบเห็นก็เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนี้จะมีจำนวนสร้างประมาณหนึ่งร้อยองค์เท่านั้นเองนะครับ นี่ส่วนเนื้อทองแดงรมดำนะครับเอ้ยทองแดงผิวไฟแบบนี้นะครับ เป็นวัตถุมงคลยุคแรกๆของหลวงพ่อโป่งนะครับสร้างก่อนรูปหล่อรุ่นแรกอีกนะครับ นี่สร้างน้อยหายากนะครับมีประสบการณ์ดีมากนะครับราคาเล่นหาก็อยู่ที่ หลักพันกลางๆนะครับผม นี่น่าบูชาน่าสะสมมากนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ก็จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ นี่ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ นี่ไว้พบเจอคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ